ช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับเราได้ยินข่าวเกี่ยวกับเอ i d i a ดี f o r c e r t x 50 series ออกมาอยู่เยอะพอสมควรน,นะครับทั้งในเรื่องของสเปกวันเปิดตัวอะไรต่างๆนานานะครับแต่ว่าแปลกนะปกติแล้วเนี่ยในเจนก่อนๆน,นะมันจะมีข่าวบบถาโถมมาเรื่อยๆแล้วก็เปิดตัวใช่ไหมแต่ว่าเจนนี้ครับมันมีข่าวมาแล้ว เฮ้ยมันเงียบหายไปสักพักหนึ่งเลยนะครับล่าสุดนี้เพิ่งกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับโดยข่าวล่าสุดเนี่ยบอกว่า n v ็นวีเดียนี่ยจะมีการ finalize สเปคของ RTX 5080และ5090โดยที่เราจะได้รับรู้ถึงสเปคเนี่ยภายในเดือนนี้แล้วนะครับ ข้อมูลตรงนี้มาจากทางเว็บไซต์ benchlife info นะครับเขาอ้างอิงข้อมูลมาจากโรงงานผลิตในประเทศจีนเลยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมข่าวหลือแต่ละอย่างเนี่ยมันจะออกมาจากฝั่งประเทศจีนอยู่เสมอนะครับแน่นอนครับข้อได้ก็คือเขาเป็นผู้ผลิตนะครับแต่ว่าเรื่อง NDA อะไรต่างเนี่ยเขาไม่เคารพกันเลยหรือยังไงหรือว่าเขาจะโพสต์ในชื่อที่คนไม่รู้จักอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโดยที่ข่าวที่ผมว่ามาเนี่ยมันเป็นภาษาจีนทั้งหมดนะครับผมก็ได้แค่ไปใช้ Google Translate เพื่อแปลมาจับใจความเท่านั้นนะครับคร่าวๆะตรเบบ บอกว่าไอ้การ์จอตัวใหม่เนี่ยจะมีการเปิดเผยข้อมูลให้เราทราบภายในเดือนนี้แล้วนะครับจากกําหนดการเดิมนะครับน่าจะเป็นในช่วงของ CS 2025แต่ว่าอันนี้บอกมาว่าเลื่อนเป็นเดือนนี้แทนนะครับผมฟังแล้วก็ตกใจพอสมควรนะครับเพราะว่าเฮ้ยเร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะแต่ถ้าเรามองย้อนไปในช่วงเจนก่อนๆแบบ RTX 40 30อะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าไม่ได้แปลกอะไรนะครับเพราะว่า NVIDIA เนี่ยเขาจะเปิดตัวการ์จอในช่วงประมาณเดือนนี้แหละฮะแต่ประเด็นคือครั้งนี้ครับ ผมเองก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเปิดตัวภายในเดือนนี้เพราะอะไรเพราะว่าก่อนที่มันจะเปิดตัวเนี่ยมันจะมีข่าวหลุดอะไรต่างๆโถมมาให้ผมได้อ่านอยู่เยอะพอสมควรแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นอะไรที่รู้สึกเงียบแปลกๆนะผมก็เลยคิดว่าไม่น่าจะได้เปิดตัวในช่วงเดือนนี้นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นฮะก็มีผู้ใช้ทวิตเตอคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า z หวังนะครับอันนี้ก็คนจีนหนึ่งแหละฮะเขาบอกมาว่า ที่คุณแปลกันนะ่ะคุณเข้าใจผิดนะครับ Google Translate มันแปลไม่ถูกต้องนะครับจริงๆแล้ว Nvidia เดียนี่ยจะสรุปสเปคอะไรต่างๆภายในเดือนนี้มากกว่าก็คือสรุปกันในฝั่งของ Manufacturer สรุปของแบบว่าจะต้องเอา กำหนดค่าพลังงานเท่าไรอะไรเงี้ยจริงๆตัว G P U เนี่ยครับมันมันมีอยู่แล้วะครับแต่ว่าเขาไป finalize spec ในส่วนของแบบว่าจะต้องเอาคอคล็อกเท่าไหร่เมมคล็อกเท่าไหร่พลังงาน power T G P ต่างๆเท่าไหร่สรุปกันในส่วนของ manufacturer ภายในเดือนนี้นะครับเสร็จแล้วก็กำหนดการเปิดตัวก็จะอยู่ช่วงเดิมในช่วงปลายปี2024หรือว่า ต้นปี2025นู่นเลยนะครับข้อมูลเพิ่มเติมอ,อีกแหล่งนะครับก็คือผู้ใช้ Twitter เจ้าเดิมนะครับโคบอยเซเว่นมะครับคนนี้ที่ปล่อยข่าวลือของ G-Force e RTX 50ไปรอบที่แล้วนะครับเขาออกมาเสริมว่าไอ้ G-Force RTX 50เนี่ยจะบริโภคพลังงานมากขึ้นไปอีกนะครับโดยคร่าวๆฮะตัว RTX 5090จะกินไฟอยู่ที่เราว600วัตต์ 5 0 8 0อยู่ที่400วัตต์และ50-70อยู่ที่220วัตต์นะฮะอันนี้ก็บอกตรงนะครับว่าเทียบกับเจนปัจจุบันแล้วเนี่ย RTX 4090อยู่ที่450 4 0 8 0อยู่ที่320แล้วก็40-70อยู่ที่200วัตต์ก็จะเห็นว่าทุกรุ่นเนี่ย กินไฟมากขึ้นอย่างชัดเจนโดยที่อันนี้ครับก็เป็นตัวเลขของนายโคบอยส์เซเวนกิมมนะครับแต่ถ้าคุณจะเชื่ออีกแหล่งหนึ่งนะครับมันก็มีซีโซนิกครผู้ผลิตเอล์ส์พลายที่ก่อนหน้านี่ยเขาทําตัวเลขหลุดออกมาในส่วนของเฮล์ส์พลายคาลคูลเตอร์นะครับว่าการ์จอแต่ละตัวต้องใช้กินไฟเท่าไหร่นะครับอันนั้นเนี่ยเขาบอกมาว่าทุกรุ่นเนี่ยมันกินไฟน้อยกว่าตอนนี้นะครับอย่างเช่น5090กินไฟที่500ว50ัตต์5090ที่350แล้วก็5070ที50่220นะครับอย่างไร เพราะก็เป็นไปได้ว่าซีโซนิกเนี่ยเขาอาจจะมีการเอาข้อมูลลงเว็บมาให้คนกดเข้าไปดูเว็บไซต์เขาเป็นการเพิ่มทราฟิกก็เป็นไปได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องจริงก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับส่วนในโค้ดเซเว่นกิมมี่เนี่ยหลายรอบแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอยู่ดีเขาก็มาบน Twitter มาโพสต์ว่าเนี่ยเอ็นวีเดียห้าศูนย์เก้าศูนย์เป็นอย่างนี้ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เป็นอย่างนี้คือรู้ได้ไงอะ่ะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครอาจจะรู้จริงก็ได้นะแต่ผมก็ขอคิดไว้ก่อนนะครับว่า ผมเองก็งงไม่ต่างเพื่อนเพื่อนนะครับเพราะาอย่างแรกฮะข้อมูลที่หลุดออกมาเป็นภาษาจีนนะครับนั่นแปลว่าสื่อที่เราเอาข่าวมาต่อกทีเนี่ยก็ไปแปลใหม่อีกทีวิเคราะห์มาอีกทีนะครับต่อให้คนแปลจีนออกมาเข้าใจไอตัวเลขทั้งหมดเนี่ยตัวเลขวัตต์เนี่ยครับมันก็สามารถเป็นไปได้หลายอย่างใช่ไหมหน่วยของ TGP หรือว่า Total Graphic Power ก็เป็นวัตต์หน่วยของการบริวภคพลังงานหรือว่าไอเทอร์โมเนี่ยก็เป็นวัตต์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราไม่อาจรู้ได้เลยนะครับว่าตัวเลข600วัตต์ตรงนี้ฮะมันเป็น600นวัตต์ ที่ซิงเขารับได้หรือเปล่าเพราะปัจจุบันเนี้ยไอซิงของ RTX 0เทก็รับได้ที่600วัตต์เช่นเดียวกันแต่ถ้ามันเป็นตัวเลขการริโภคพลังงานเนี่ยตัวซิงจริงจริงแล้วก็ต้องใหญ่กว่านี้ต้องได้มากกว่า600วัตต์อย่างแน่นอนหมายความว่าขนาดก็ต้องมีความใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับเอาเป็นว่าอันนี้เราก็ยังไม่รู้อะไรเลยนะครับรู้แค่ว่าถ้ามัน600วัตต์จริงๆไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามขนาดการจอมันต้องใหญ่อย่างแน่นอน